สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่พลังที่ซ่อนอยู่ The Inner Force พื้นที่ที่เราจะร่วมกันสำรวจแผนที่ภายในใจ เพื่อค้นพบขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตัวคุณ วันนี้เรากำลังยืนอยู่บนปากทางของประวัติศาสตร์ เป็นช่วงเวลาที่กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลง พัดแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คุณรู้สึกเหมือนกันไหมคะ ว่าช่วงปีสองปีมานี้ โลกของเราหมุนเร็วขึ้น ใจคนร้อนรนขึ้น และมีเหตุการณ์มากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบได้ เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องงมงาย และไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือสัญญาณเตือนจากพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยญาณบารมี หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านได้เมตตาเตือนลูกหลานถึงวาระสำคัญที่กำลังคืบคลานเข้ามา คำว่า ฟ้าเปิดครั้งเดียว หรือฟ้าคัดคนกำลังดังกึกก้องอยู่ในความรู้สึกของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะเมื่อมีการระบุหมุดหมายเวลาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ลองวางความกลัวลงก่อนนะคะ แล้วลองสูดหายใจเข้าลึกๆ ให้ลึกไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ วันนี้เราจะมาถอดรหัสคำเตือนนี้ด้วยมุมมองทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ทางจิต เพื่อเตรียมตัวให้เราเป็นผู้ถูกเลือก ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ แต่ด้วยการยกระดับจิตวิญญาณของเราเอง นี่คือช่วงเวลาทองที่เราจะได้พิสูจน์ว่าเราคือของจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมา เมื่อเราพูดถึงคำว่าฟ้าคัดคน หรือการที่ธรรมชาติกำลังจัดระเบียบใหม่ หากเรามองผ่านแว่นตาของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระดับคลื่นความถี่ หรือพลังงานนั่นเองค่ะ โลกของเราไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินที่ลอยอยู่ในอวกาศ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคลื่นพลังงานเฉพาะตัว และในขณะนี้ โลกกำลังยกระดับพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้น ละเอียดขึ้น และบริสุทธิ์ขึ้น สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่า สิ่งใดก็ตามที่มีพลังงานต่ำ มีความหยาบกระด้าง เช่น ความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความอาฆาตมาตร้าย หรือการหลอกลวง จะไม่สามารถดำรงอยู่ หรือจูนให้ติดกับคลื่นความถี่ใหม่ของโลกได้อีกต่อไป เหมือนกับวิทยุคนละคลื่นที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง หลวงปู่ศิลาท่านจึงเตือนด้วยความเมตตาว่า ผู้ที่เป็นคนลวงบุญ หรือคนที่สร้างภาพทำดีแต่เนื้อในเป็นโพรง จะต้องเผชิญกับแรงสะท้อนกลับที่รุนแรง หรือที่เรียกว่าวิบากกรรม เพราะพลังงานลบที่เขาสร้างขึ้น จะเด้งกลับเข้าหาตัวเขาเองอย่างรวดเร็ว ในสภาวะที่โลกหมุนเร็วเช่นนี้ สัญญาณข้อที่ สาม คือ มุมมองต่อวิกฤต เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือตัวชี้วัดความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ เมื่อเจอปัญหาถาโถม คนลวงบุญมักจะตีโพยตีพาย โทษฟ้าโทษดิน โทษเวรกรรม หรือโทษคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำ แต่คนบุญแท้จะมีกระบวนการคิดที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขามองว่าทุกอุปสรรคคือข้อสอบที่จักรวาลส่งมาทดสอบเลื่อนชั้น เขาจะตั้งสติแล้วถามตัวเองว่า เรื่องนี้สอนอะไรฉัน และฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร มุมมองแบบนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่ากรอบความคิดแบบเติบโต ซึ่งเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จ การมองวิกฤตเป็นโอกาสในการขัดเกลาจิตใจ คือวิธีที่คนบุญแท้ใช้เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี พลิกสถานการณ์จากหนักให้เป็นเบา สัญญาณข้อที่ สี่ คือ ความกตัญญูที่ละเอียดอ่อน เราถูกสอนให้กตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดี แต่คนบุญแท้จะมีความรู้สึกขอบคุณที่แผ่ขยายกว้างไกลกว่านั้น เขาขอบคุณแม้กระทั่งลมหายใจ ขอบคุณอาหารมื้อธรรมดา ขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งทันเวลา หรือแม้แต่อุปสรรคที่ทำให้เขาเก่งขึ้น ความกตัญญูคือคลื่นความถี่ที่ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ได้ดีที่สุด เมื่อใจเรารู้สึกขอบคุณ เรากำลังส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่า เรามีพอ เรามีความสุข และจักรวาลก็จะส่งเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นมาอีก ตรงกันข้ามกับคนลวงบุญที่มักจะมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองขาด เรียกร้องและบ่นด่า ซึ่งนั่นคือการผลักไสโชคลาภออกไปโดยไม่รู้ตัว สัญญาณที่ ห้า เป็นบททดสอบที่ยากที่สุด นั่นคือความซื่อสัตย์ในที่ลับ คนลวงบุญมักทำดีเอาหน้า ทำตามกฎเฉพาะตอนที่มีกล้องวงจรปิด หรือมีเจ้านายมองอยู่ แต่คนบุญแท้มีความเคารพในตัวเองสูงมาก เขาเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วอย่างสนิทใจ จึงไม่กล้าทำผิดแม้ในห้องที่มืดสนิท ความซื่อสัตย์นี้เปรียบเสมือนรากแก้วของชีวิต หากรากแก้วแข็งแรง ต้นไม้แห่งชีวิตก็จะยืนตระหง่านต้านพายุได้ การเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่คดโกง ไม่เอาเปรียบใครแม้เพียงเล็กน้อย คือการสะสมเครดิตทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุด ในวันที่ฟ้าคัดคน คนที่มีความซื่อสัตย์จะเป็นที่ต้องการตัวมากที่สุด เพราะโลกยุคใหม่ต้องการความไว้วางใจเป็นพื้นฐาน สัญญาณข้อที่ หก คือหัวใจที่รู้จักให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบ หรือต้องกลับไปรักคนที่ทำร้ายเราเสมอไปนะคะ แต่ความหมายทางจิตวิญญาณของการให้อภัย คือการปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามใจเราไว้กับความเจ็บปวดในอดีต คนบุญแท้รู้ดีว่า การแบกความแค้นไว้ ก็เหมือนกับการกำถ่านร้อนๆไว้ในมือ เพื่อจะขว้างใส่คนอื่น คนที่เจ็บที่สุดคือมือของเราเอง การให้อภัยคือการวางถ่านก้อนนั้นลง เพื่อรักษาใจเราให้เย็นและสงบ พลังงานของการให้อภัยเป็นพลังงานแห่งการเยียวยาขั้นสูง ที่จะช่วยชำระล้างตะกอนในใจทำให้คลื่นพลังงานของเราใสสะอาด พร้อมรับสิ่งดีๆ สัญญาณข้อที่ เจ็ด การไม่ตัดสินผู้อื่น ในยุคโซเชียลมีเดีย เราเห็นการตัดสินกันง่ายมาก เพียงแค่เห็นรูปภาพหรือข้อความสั้นๆ คนบุญแท้จะชะลอความคิดของตัวเอง ไม่ด่วนสรุปว่าใครดีหรือเลว เพราะเขาเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีมิติที่ซับซ้อน มีที่มาที่ไป และมีความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ คนลวงบุญมักชอบยกตนข่มท่าน มองว่าตัวเองถือศีลเคร่งครัดกว่า ทำบุญเยอะกว่า แล้วเที่ยวไปชี้หน้าตัดสินคนอื่น การทำแบบนั้นคือการสร้างกรรมทางวาจา และทางใจที่หนักหน่วง การวางใจเป็นกลาง มองโลกตามความเป็นจริงโดยไม่เอาอคติไปเจือปน คือคุณสมบัติของผู้มีปัญญาที่จะรอดพ้นจากกับดักของความขัดแย้ง สัญญาณข้อที่ แปด คือ การมีสติ ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญของคำสอนในพุทธศาสนา และจิตวิทยาสมัยใหม่ สติคือยามเฝ้าประตูใจ คอยดูว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไร รู้สึกอะไร คนบุญแท้จะฝึกสติจนเป็นธรรมชาติ รู้ตัวตอนขยับแขน รู้ตัวตอนหายใจ รู้ตัวตอนอารมณ์โกรธกำลังก่อตัว เมื่อมีสติ เราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบ เราจะไม่เผลอทำเรื่องเลวร้ายที่จะมาเสียใจภายหลัง สติเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทาง ทำให้เราก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำ ท่ามกลางความมืดมิดและความสับสนของโลกภายนอก และสัญญาณข้อสุดท้าย ข้อที่ เก้า คือ ความสม่ำเสมอ บุญบารมีไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในวันเดียว เหมือนกับการออกกำลังกาย เราไม่สามารถวิ่งวันเดียวและผอมได้ คนบุญแท้จะทำความดีจนเป็นวิถีชีวิต เป็นลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ทำแบบไฟไม่ฟาง ใกล้วันหวยออกทีก็ทำที หรือทำเฉพาะตอนดวงตก ความสม่ำเสมอนี้จะสร้างแรงเหวี่ยง หรือโมเมนตัมของพลังงานบวกที่เสถียรและมั่นคง เมื่อถึงคราววิกฤต หรือเมื่อถึงเวลาที่ฟ้าคัดคน พลังงานที่สะสมมาอย่างต่อเนื่องนี้ล่ะค่ะ จะกลายเป็นตะข่ายเพชรที่รองรับเราไว้ไม่ให้ตกลงสู่เบื้องล่าง หลังจากฟังมาครบ เก้า ข้อแล้ว หากใครรู้สึกว่าตัวเองยังมีไม่ครบ หรือเผลอเป็นคนลวงบุญไปบ้างในบางข้อ อย่าเพิ่งท้อแท้หรือรู้สึกผิดจนเกินไปนะคะ เพราะวินาทีที่คุณรู้ตัว นั่นคือวินาทีที่ปัญญาเกิด และแสงสว่างได้ส่องเข้ามาแล้ว ฟ้ายังเปิดโอกาสเสมอสำหรับคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนจากคนลวงบุญเป็นคนบุญแท้ ไม่จำเป็นต้องไปบวชหรือปลีกวิเวก แต่เริ่มได้ที่ใจของเราเดี๋ยวนี้ การยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันเคยอิจฉา ฉันเคยทำดีเอาหน้า การยอมรับคือการคลายปมที่แน่นที่สุด เมื่อยอมรับแล้วเราจะแก้ไขมันได้ง่ายขึ้น เพียงแค่ตั้งเจตนาใหม่ในทุกเช้าว่า วันนี้ฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ในทางจิตวิทยาพฤติกรรม เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนี้ยั่งยืน เราต้องสร้างนิสัยแห่งบุญให้เกิดขึ้นในสมอง โดยเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายๆ แต่ทำทุกวัน เช่น การยิ้มให้ตัวเองในกระจก และพูดขอบคุณตัวเอง การเก็บขยะที่คนอื่นทิ้งไว้โดยไม่บ่น หรือการสวดมนต์สั้นๆ ก่อนนอนด้วยใจที่สงบ เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ เส้นใยประสาทในสมองจะเชื่อมต่อกันใหม่ สร้างเส้นทางของความดีให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติ ต่อไปเมื่อเจอเหตุการณ์ทดสอบ สมองจะสั่งการให้เราตอบสนองด้วยความเมตตาและสติ แทนที่จะตอบสนองด้วยความโกรธ นี่คือวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนสันดาน หรือการขัดเกลาจิตวิญญาณนั่นเอง และเพื่อให้คุณมีเครื่องมือที่จับต้องได้นำไปใช้ได้จริงทันทีที่ฟังจบ ขอมอบ สาม วิธีฝึกใจให้สงบ และดึงดูดพลังงานบวกค่ะ หนึ่ง การหายใจล้างพิษ เมื่อไหร่ที่รู้สึกขุ่นมัว ให้หายใจเข้าลึกๆ จินตนาการว่าสูดแสงสีขาวเข้าไป แล้วหายใจออกยาวๆ จินตนาการว่าพ่นควันสีดำแห่งความเครียดออกมา ทำสักสามนาที ใจจะเบาขึ้นทันตาเห็น สอง เปลี่ยนคำบ่นเป็นคำอวยพร ฝึกเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ด้วยใจ เวลาเห็นคนทำผิดบนท้องถนน หรือเพื่อนร่วมงานทำไม่ดี แทนที่จะด่า ให้ลองพูดในใจว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขามีสติ พลังงานเมตตานี้จะกลายเป็นเกราะป้องกันไม่ให้พลังลบของเขามาโดนเรา สาม บันทึกความโชคดี ก่อนนอนทุกคืน หาสมุดเล่มเล็กๆ จดสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น สามถึงห้า ข้อ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ได้กินกาแฟอร่อยๆ การฝึกมองหาความโชคดี จะทำให้สมองคุณกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราได้ร่วมเดินทางถอดรหัสคำเตือนของหลวงปู่ศิลากันมา เราได้เห็นภาพกว้างของฟ้าคัดคน และสัญญาณของคนบุญแท้กันไปแล้ว แต่คำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจของใครหลายคนตอนนี้ คงหนีไม่พ้นคำถามที่ว่า แล้วเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรให้ทันท่วงที โดยเฉพาะเมื่อเป้าหมายคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เปรียบเสมือนหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงพลังงานโลก การเตรียมตัวรับมือกับยุคใหม่ หรือยุคศิวิไลซ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่ตรงนี้เลยนะคะว่า มันไม่ใช่เรื่องของการตระเวนสะสมวัตถุมงคลราคาแพง ไม่ใช่การกว้านซื้อที่ดินในหุบเขาเพื่อหลบภัยพิบัติ หรือการสร้างห้องนิรภัยที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะในวันที่พลังงานของโลกยกระดับ สิ่งที่จะปกป้องเราได้ไม่ใช่วัตถุธาตุที่จับต้องได้ แต่มันคือสิ่งที่เป็นนามธรรมยิ่งกว่านั้น สิ่งนั้นคือการสะสมหน่วยกิตทางจิตวิญญาณค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าชีวิตคือการเดินทางไกลข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏฏะสงสาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เปรียบเสมือนจุดที่เราต้องเปลี่ยนเรือลำใหม่ เพื่อเข้าสู่น่านน้ำที่เชี่ยวกรากกว่าเดิม แต่ก็งดงามกว่าเดิม ตั๋วที่จะใช้ขึ้นเรือลำนี้ไม่ได้รับเงินสด บัตรเครดิต หรือชื่อเสียงทางสังคม แต่รับเฉพาะหน่วยกิตที่คุณสะสมไว้ในจิตวิญญาณเท่านั้น หลวงปู่ศิลาท่านเมตตาออกมาเตือนพวกเรา ไม่ใช่เพื่อให้เราตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก แต่ท่านเตือนด้วยสายตาของผู้รู้แจ้ง ที่เห็นว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงหลงทาง พยายามไขว่คว้าหาความมั่นคงจากสิ่งที่เปราะบาง ท่านเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคที่ ความถี่ต่ำจะอยู่ยากขึ้น ท่านจึงอยากให้ลูกหลานเร่งจูนจิตใจให้สูงขึ้น ให้ทันเวลา หน่วยกิตทางจิตวิญญาณนี้สะสมได้อย่างไร มันไม่ได้เกิดจากพิธีกรรมใหญ่โตปีละครั้งนะคะ แต่มันเกิดจากวิถีชีวิตในทุกลมหายใจเข้าออกของเรา มันสะสมผ่านการกระทำที่เกื้อกูลผู้อื่นโดยไม่หวังผล ผ่านคำพูดที่สร้างสรรค์กำลังใจ แทนการทิ่มแทง และที่สำคัญที่สุดคือ ผ่านความคิดที่เป็นกุศล ในทางวิทยาศาสตร์ทางจิต ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัย แทนที่จะแก้แค้น คุณกำลังได้รับหน่วยกิตก้อนโต ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะซื่อสัตย์ในขณะที่มีโอกาสโกง คุณกำลังอัปเกรดระดับพลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณ และทุกครั้งที่คุณมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์โกรธ แล้วดับมันลงด้วยปัญญา คุณกำลังสร้างเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังที่สุดกับตัวเอง อย่าลืมนะคะว่า กฎแห่งธรรมชาติหรือกฎแห่งธรรม เป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไม่มีใครหนีพ้นกฎนี้ได้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมีอำนาจล้นฟ้า มีทรัพย์สินมหาศาลแค่ไหน เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าคัดคน ธรรมชาติจะไม่ได้ตรวจดูบัญชีธนาคาร แต่จะสแกนกรรม หรือการกระทำที่ฝังแน่นอยู่ในชิปความทรงจำของจิตวิญญาณ ผู้ที่จะรอดพ้นวิกฤต และก้าวไปสู่ยุคใหม่ได้อย่างสง่างาม จึงไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดทางกายภาพ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดทาง ไอ คิว หรือคนที่มี connection กว้างขวางที่สุด แต่ตามหลักทฤษฎีวิวัฒนาการทางจิต ผู้ที่อยู่รอดคือ ผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด การปรับตัวในที่นี้คือการปรับใจให้มีความยืดหยุ่น ใจที่แข็งกระด้างด้วยทิฏฐิมานะ จะแตกหักง่ายเมื่อเจอลมพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่ใจที่อ่อนโยน นุ่มนวล แต่หนักแน่นด้วยศีลธรรม จะลู่ไปตามลม และดีดตัวกลับมาตั้งตรงได้เสมอ เหมือนต้นไผ่ที่ลู่ลมแต่ไม่โค่นล้ม ผู้รอดคือผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจเป็นเกราะกำบัง ในยุคหน้า ความลวงโลกจะถูกเปิดโปงด้วยความเร็วแสง ใครที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน จะถูกกระชากออกด้วยสถานการณ์บังคับ แต่คนที่มีความจริงใจจะยืนหยัดอยู่ได้อย่างองอาจ และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้รอดคือผู้ที่มีความรักและความเมตตาเป็นพื้นฐานของจิตใจ ทำไมต้องเป็นความรักและความเมตตา เพราะคลื่นพลังงานของความเมตตา คือคลื่นความถี่ที่สูงที่สุดในจักรวาล เป็นคลื่นเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานต้นกำเนิดส่งลงมา เมื่อเรามีเมตตา เราก็จูนติดกับคลื่นของฟ้า ฟ้าก็จะคุ้มครองเราโดยอัตโนมัติ เหมือนเรามีรหัสผ่านที่ถูกต้องในการเข้าถึงพื้นที่ปลอดภัย ดังนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ อย่ามัวเสียเวลากับความกังวล หรือการไปเที่ยวตัดสินใครว่าเขาเป็นคนบุญแท้หรือคนลวงบุญ ให้ใช้เวลาทุกวินาที ย้อนกลับมาดูที่ใจเราเอง เร่งสะสมหน่วยกิตของเราให้เต็ม สร้างอริยทรัพย์ภายในที่ขโมยปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ไม่สูญ และจะติดตามตัวเราไปเพื่อปกป้องเราในทุกสถานการณ์ นี่คือการเตรียมพร้อมที่แท้จริง ที่หลวงปู่ศิลาและครูบาอาจารย์ทุกท่านอยากเห็นจากพวกเราค่ะ เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราได้ร่วมเดินทางถอดรหัสคำเตือนของหลวงปู่ศิลากันมา เราได้เห็นภาพกว้างของฟ้าคัดคน และสัญญาณของคนบุญแท้กันไปแล้ว แต่คำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจของใครหลายคนตอนนี้ คงหนีไม่พ้นคำถามที่ว่า แล้วเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรให้ทันท่วงที โดยเฉพาะเมื่อเป้าหมายคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เปรียบเสมือนหมุดหมายสำคัญของการเปลี่ยนแปลงพลังงานโลก การเตรียมตัวรับมือกับยุคใหม่ หรือยุคศิวิไลซ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจใหม่ตรงนี้เลยนะคะว่า มันไม่ใช่เรื่องของการตระเวนสะสมวัตถุมงคลราคาแพง ไม่ใช่การกว้านซื้อที่ดินในหุบเขาเพื่อหลบภัยพิบัติ หรือการสร้างห้องนิรภัยที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะในวันที่พลังงานของโลกยกระดับ สิ่งที่จะปกป้องเราได้ไม่ใช่วัตถุธาตุที่จับต้องได้ แต่มันคือสิ่งที่เป็นนามธรรมยิ่งกว่านั้น สิ่งนั้นคือการสะสมหน่วยกิตทางจิตวิญญาณค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าชีวิตคือการเดินทางไกลข้ามมหาสมุทรแห่งวัฏฏะสงสาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เปรียบเสมือนจุดที่เราต้องเปลี่ยนเรือลำใหม่ เพื่อเข้าสู่น่านน้ำที่เชี่ยวกรากกว่าเดิม แต่ก็งดงามกว่าเดิม ตั๋วที่จะใช้ขึ้นเรือลำนี้ไม่ได้รับเงินสด บัตรเครดิต หรือชื่อเสียงทางสังคม แต่รับเฉพาะหน่วยกิตที่คุณสะสมไว้ในจิตวิญญาณเท่านั้น หลวงปู่ศิลาท่านเมตตาออกมาเตือนพวกเรา ไม่ใช่เพื่อให้เราตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก แต่ท่านเตือนด้วยสายตาของผู้รู้แจ้ง ที่เห็นว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ยังคงหลงทาง พยายามไขว่คว้าหาความมั่นคงจากสิ่งที่เปราะบาง ท่านเห็นว่าโลกกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคที่ ความถี่ต่ำจะอยู่ยากขึ้น ท่านจึงอยากให้ลูกหลานเร่งจูนจิตใจให้สูงขึ้น ให้ทันเวลา หน่วยกิตทางจิตวิญญาณนี้สะสมได้อย่างไร มันไม่ได้เกิดจากพิธีกรรมใหญ่โตปีละครั้งนะคะ แต่มันเกิดจากวิถีชีวิตในทุกลมหายใจเข้าออกของเรา มันสะสมผ่านการกระทำที่เกื้อกูลผู้อื่นโดยไม่หวังผล ผ่านคำพูดที่สร้างสรรค์กำลังใจ แทนการทิ่มแทง และที่สำคัญที่สุดคือ ผ่านความคิดที่เป็นกุศล ในทางวิทยาศาสตร์ทางจิต ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัย แทนที่จะแก้แค้น คุณกำลังได้รับหน่วยกิตก้อนโต ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะซื่อสัตย์ในขณะที่มีโอกาสโกง คุณกำลังอัปเกรดระดับพลังงานในจิตใต้สำนึกของคุณ และทุกครั้งที่คุณมีสติ รู้เท่าทันอารมณ์โกรธ แล้วดับมันลงด้วยปัญญา คุณกำลังสร้างเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังที่สุดกับตัวเอง อย่าลืมนะคะว่า กฎแห่งธรรมชาติหรือกฎแห่งธรรม เป็นกฎที่ยุติธรรมที่สุด และศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไม่มีใครหนีพ้นกฎนี้ได้ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมีอำนาจล้นฟ้า มีทรัพย์สินมหาศาลแค่ไหน เมื่อถึงเวลาที่ฟ้าคัดคน ธรรมชาติจะไม่ได้ตรวจดูบัญชีธนาคาร แต่จะสแกนกรรม หรือการกระทำที่ฝังแน่นอยู่ในชิปความทรงจำของจิตวิญญาณ ผู้ที่จะรอดพ้นวิกฤต และก้าวไปสู่ยุคใหม่ได้อย่างสง่างาม จึงไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงที่สุดทางกายภาพ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดทาง ไอ คิว หรือคนที่มี connection กว้างขวางที่สุด แต่ตามหลักทฤษฎีวิวัฒนาการทางจิต ผู้ที่อยู่รอดคือ ผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด การปรับตัวในที่นี้คือการปรับใจให้มีความยืดหยุ่น ใจที่แข็งกระด้างด้วยทิฏฐิมานะ จะแตกหักง่ายเมื่อเจอลมพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่ใจที่อ่อนโยน นุ่มนวล แต่หนักแน่นด้วยศีลธรรม จะลู่ไปตามลม และดีดตัวกลับมาตั้งตรงได้เสมอ เหมือนต้นไผ่ที่ลู่ลมแต่ไม่โค่นล้ม ผู้รอดคือผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจเป็นเกราะกำบัง ในยุคหน้า ความลวงโลกจะถูกเปิดโปงด้วยความเร็วแสง ใครที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน จะถูกกระชากออกด้วยสถานการณ์บังคับ แต่คนที่มีความจริงใจจะยืนหยัดอยู่ได้อย่างองอาจ และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้รอดคือผู้ที่มีความรักและความเมตตาเป็นพื้นฐานของจิตใจ ทำไมต้องเป็นความรักและความเมตตา เพราะคลื่นพลังงานของความเมตตา คือคลื่นความถี่ที่สูงที่สุดในจักรวาล เป็นคลื่นเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานต้นกำเนิดส่งลงมา เมื่อเรามีเมตตา เราก็จูนติดกับคลื่นของฟ้า ฟ้าก็จะคุ้มครองเราโดยอัตโนมัติ เหมือนเรามีรหัสผ่านที่ถูกต้องในการเข้าถึงพื้นที่ปลอดภัย ดังนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ อย่ามัวเสียเวลากับความกังวล หรือการไปเที่ยวตัดสินใครว่าเขาเป็นคนบุญแท้หรือคนลวงบุญ ให้ใช้เวลาทุกวินาที ย้อนกลับมาดูที่ใจเราเอง เร่งสะสมหน่วยกิตของเราให้เต็ม สร้างอริยทรัพย์ภายในที่ขโมยปล้นไม่ได้ ไฟไหม้ไม่สูญ และจะติดตามตัวเราไปเพื่อปกป้องเราในทุกสถานการณ์ นี่คือการเตรียมพร้อมที่แท้จริง ที่หลวงปู่ศิลาและครูบาอาจารย์ทุกท่านอยากเห็นจากพวกเราค่ะ
เดินทางมาถึงตรงนี้ ณ วินาทีนี้ ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าภายในใจของคุณผู้ฟังกำลังเกิดปฏิกิริยาบางอย่าง เป็นความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความตระหนักรู้ถึงภัยที่กำลังคืบคลาน เข้ากับความหวังอันเรืองรองที่เพิ่งถูกจุดประกายขึ้น เราไม่ได้มานั่งฟังเรื่องนี้ด้วยเหตุบังเอิญหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะถึงวาระของจิตวิญญาณคุณแล้ว ที่พร้อมจะรับรู้ความจริงนี้ เพื่อปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ให้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ ขอให้คุณลองหลับตาลงสักครู่ แล้วลองถามใจตัวเองดูอีกครั้ง ถามให้ลึกซึ้งที่สุด ว่าคุณพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามจากฟากฝั่งของความกลัว ความวิตกกังวล และความไม่รู้ ไปสู่ฟากฝั่งของความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมหรือยังที่จะทิ้งคราบเก่าของคนลวงบุญ หรือคนที่เคยเผลอไผลไปกับกิเลส ทิ้งมันไว้ข้างหลังเหมือนเสื้อผ้าที่ใส่ไม่ได้แล้ว และพร้อมหรือยังที่จะสวมวิญญาณของคนบุญแท้ ผู้มีใจสูงส่ง ผู้ที่ฟ้าภูมิใจ และพร้อมจะโอบอุ้มให้ผ่านทุกวิกฤตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และวิกฤตอื่นๆ ไปได้อย่างปลอดภัย และพบเจอกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิตที่งดงามสมดังใจปรารถนา จงจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพังบนเส้นทางแห่งการยกระดับจิตวิญญาณนี้ ยังมีเพื่อนร่วมทางอีกมากมายในครอบครัว พลังที่ซ่อนอยู่แห่งนี้ ที่พร้อมจะจับมือ ก้าวเดินและเติบโตไปพร้อมกับคุณ และเพื่อไม่ให้คุณพลาดเข็มทิศชีวิตดีๆ แบบนี้ เพื่อให้เราได้เป็นกัลยาณมิตรที่คอยเตือนสติและเติมพลังใจกันในทุกๆวัน ดิฉันขอเชิญชวนให้คุณกดติดตามช่องพลังที่ซ่อนอยู่ The Inner Force เอาไว้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้รับสาระสำคัญก่อนใคร ในวันที่โลกหมุนเร็ว เราต้องการข้อมูลทางจิตวิญญาณที่ทันท่วงที หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ และช่วยจุดไฟในใจคุณได้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และที่สำคัญที่สุด ฝากกดแชร์ส่งต่อแสงสว่างนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตามที่คุณอยากให้เขารอดและเติบโตไปพร้อมกับเรา การแชร์ของคุณเพียงหนึ่งครั้ง อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลก็ได้นะคะ มาร่วมสร้างสังคมแห่งการตื่นรู้ สังคมของคนบุญแท้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณจากหัวใจที่ร่วมเดินทางค้นหาพลังในตัวคุณไปกับ The Inner Force สำหรับวันนี้ขอให้พลังจงสถิตอยู่กับคุณ สวัสดีค่ะ